Thailand Smart Money บุกเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีค่ะ ยกทัพสถาบันการเงินการลงทุนจัดโปรโมชั่นพิเศษลงทุนครบอย่างลงตัวในงานนี้เลยค่ะ พร้อมกับมีเสวนาพิเศษสลากกชทางเลือกไม่สำหรับการออมลงทุนในงานลุ้นโชคสามวันเต็มค่ะ แรกแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมค่ะ ที่ชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีบรรยากาศวันแรกของงาน Thailand Smart Money สองพันยี่สิบห้า ก็เต็มไปด้วยความคึกคักค่ะ ภายในงานมีบูธจากสถาบันการเงิน ธนาคาร บริษัทหลักทรัพย์ บริษัทการจัดการของกองทุน รวมไปถึงบริษัทประกันชีวิตและการประกันภัยค่ะ ได้มานำเสนอโปรโมชั่นพิเศษในงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินฝากดอกเบี้ยสูง บ้านที่ดิน ราคาพิเศษ สินเชื่อที่อยู่อาศัยวงเงินสูงสุดดอกเบี้ยต่ำ ทรัพย์ เอ็น พี เอ มือซ่อง การบริการให้คำปรึกษาด้านธุรกิจ เอส เอ็ม อี การขอสินเชื่อและก็การค้ำประกันค่ะ พร้อมด้วยกิจกรรมอีกมากมาย เพื่อที่จะให้ประชาชนชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้เลือกตั้งอย่างครบวงจรค่ะ
ครับพิธีเปิดได้รับเกียรติจากนายบรรดาลสถิราชวัฒน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเป็นประธานพร้อมด้วยนายรัฐกรอัศดรธีรยุทธ์นะครับประธานเครือหนังสือพิมพ์ดอกเบี้ยในฐานะประธานจัดงานนะครับและคณะผู้บริหารระดับสูงจากสถาบันการเงินเข้าร่วมกันอย่างพร้อมเพรียงนายรัฐกรกล่าวว่าการจัดงานในจังหวัดสุราษฎร์ธานีถือเป็นการเลือกพื้นที่ศูนย์กลางภาคใต้ตอนบนที่มีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวระดับนานาชาติและเกษตรกรรมที่เข้มแข็งส่งผลให้เศรษฐกิจของจังหวัดเติบโตอย่างต่อเนื่องสุราษฎร์ธานีเป็นเมืองที่มีทั้งประชากรในพื้นที่และนักท่องเที่ยวที่หมุนเวียนจำนวนมากนะครับก่อให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจตลอดทั้งปีการส่งเสริมความรู้การเงินการลงทุนจึงเป็นโอกาสที่สำคัญที่จะช่วยยกระดับนะครับการออมการลงทุนอย่างมีประสิทธิภาพสร้างความมั่นคงทางการเงินระยะยาวแก่พี่น้องประชาชนนอกจากนี้นะครับในงานก็ยังมีกิจกรรมนะครับช่วยเสริมสร้างคุณภาพชีวิตเช่นโปรโมชั่นด้านพิเศษ พิเศษด้านสินเชื่อและอัตราดอกเบี้ยของแต่ละสถาบันการเงินอีกด้วยครับเราไปฟังเสียงกันเลยครับ
ภายใต้แคมเปญบสยพร้อมค้ำบสยเองเนี่ยเราออกค่าธรรมเนียมค้ำประกันรัฐบาลโดยกระทรวงการคลังเนี่ยออกค่าธรรมเนียมค้ำประกันให้ สามปีแรกนี่คือฟรีค่าธรรมเนียมแล้วก็ปีที่สี่ถึงปีที่เจ็ดเนี่ย รัฐบาลโดยการทางกระทรวงการคลังก็กดค่าธรรมเนียมให้ต่ำเพียงแค่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดสินเชื่อค้ำประกันคงเหลือค้ำยาวเจ็ดปีนะครับส่วนที่สองเป็นส่วนที่ภายใต้แคมเปญบสยพร้อมช่วยสำหรับลูกหนี้จ่ายเคลมบสยเองสามารถจะมาปิดหนี้ที่งาน Smart Money นะครับเรามีส่วนลดเงินต้นให้
ตอนนี้เนื่องจากอัตราดอกเบี้ยเนี่ยทางรัฐบาลก็ได้ประกาศอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยในขาลงเนาะแต่ธกสก็ยังดูแลพี่น้องผู้ฝากเงินอยู่โดยการออกผลิตภัณฑ์นะครับเงินฝากทองเอกที่เป็นลักษณะของเงินฝากประเภททันใจที่ทันใจหมายความว่าท่านฝากปุ๊บท่านได้ดอกเบี้ยทันทีเลยแล้วก็อัตราดอกเบี้ยเรายังคงไว้ที่ร้อยละ หนึ่งจุดหก
ส่วนมาตรฐานของสินเชื่อของเราทั่วไปตอนนี้ก็มีทั้ง ทั้งสินเชื่อสวัสดิการที่ที่เรามีอยู่ทั่วประเทศอยู่แล้วนะก็สามารถที่จะยื่นได้ในส่วนนี้ กับสินเชื่อปลูกซื้อบ้านที่อยู่อาศัยทั่วไปนะในส่วนของข้าราชการหรือของอะไรพวกนี้ยังมีอยู่ นะอันนี้คือส่วนของสินเชื่อบ้านมือสองของเราเองนะฮะก็นำทรัพย์ที่เราคัดเลือกมาให้ทางภาคใต้ตรงนี้ อีกหกร้อยกว่าหกร้อยกว่าหลังนะหกร้อยกว่ายูนิต ก็ลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อย่างสินเชื่อเนี่ยเรามีตัวเด่นเลยปีนี้ก็คือสินเชื่อบ้านแลกเงิน ซึ่งเราได้ได้น้องเบลล่านะครับมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้เรานะครับบ้านแลกเงินเนี่ยในปีที่หนึ่งเนี่ยอัตราดอกเบี้ยถูกมากครับถึง สี่จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วให้ระยะเวลาผ่อนชำระถึง สามสิบ ปีนะครับและ ยอดวงเงินได้ถึง ยี่สิบ ล้าน ซึ่งจะเป็นตัวช่วยให้กับคุณลูกค้านะครับในการเสริมสภาพคล่องนะครับส่วนของกลุ่มของ digital product ของเราพัฒนาแอปกรุงไทย เน็ก แอปเป๋าตังขึ้นมาเนี่ยเรามีผลิตภัณฑ์ต่างๆที่อยู่ในในแอปมากมายครับรวมทั้งบัตร Travel Card ซึ่งจะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้าที่ต้องเดินทางไปต่างประเทศหรือศึกษาอยู่ต่อต่ออยู่ต่างประเทศอย่างนี้เป็นต้นนะครับในส่วนของกลุ่มธุรกิจนะครับเราก็มีสินเชื่อ เอส เอ็ม อี ที่รองรับนะครับสำหรับผู้ที่ประกอบธุรกิจต่างๆ
เป็นโครงการดีๆนะครับนะผ่านไปแล้วที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าสุราษฎร์ธานีนะครับ